จนใช้เยอะจนเราต้องนำเข้าในราคาสูง
เออ
แล้วมาเฉลี่ยให้ประชาชนจ่าย
เออ
แล้วในขณะเดียวกัน
อืม
มีบางบริษัทมีอยู่สามบริษัทที่เอาไปขายเวียดนามขายประเทศอื่นๆทั้งทั้งที่เรามีพอที่ประชาชนคนไทย
อืม
จะใช้ได้ทำไมอะครับประชาชนคนไทยต้องได้ราคาพิเศษจากก๊าซที่เรามีในอ่าวไทย
อืม
ที่กลั่นออกมาแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนสูงที่สุด
ค่ะ
แต่ก๊าซหุงต้มก็เกี่ยวนะ
เออ
อืม
เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดนี่พูดก๊าซธรรมชาติก๊าซหุงต้มเนี่ย
อ๋อ
เชื่อไหมครับว่าเราเองเนี่ยเรามีก๊าซจากก๊าซอ่าวไทยไปเข้าปิโตรเคมีมีก๊าซหุงต้ม พอไปผ่าน gas separation plants ลงแยกก๊าซเนี่ย
อืม
เรามีก๊าซ LPG เยอะมากเลยนะก๊าซหุงต้ม
อืม
แต่ปิโตรเคมีไปเซ็นสัญญา ได้ราคาพิเศษสามสิบปี
อืม
อืม
จนใช้เยอะจนเราต้องนำเข้าในราคาสูง
เออ
อ๋อ
แล้วมาเฉลี่ยให้ประชาชนจ่าย
เออ
อื
แล้วในขณะเดียวกัน
ม
มีบางบริษัทมีอยู่สามบริษัทที่เอาไปขายเวียดนามขายประเทศอื่นๆทั้งทั้งที่เรามีพอที่ประชาชนคนไทย
อืม
จะใช้ได้
อืม
อืม
ทำไมอะครับ
อืม
อืม นี่ไง อีกหนึ่งเรื่อง
อืม
ที่ได้เห็นว่า คือสิ่งที่เราต้องมาแบกรับกันเนี่ยแหละนะคะ
ไม่ไม่ได้เลยครับจริงๆปิโตรเคมีต้องจ่ายราคาตลาดโลก
อืม
อืม
เพราะผลผลิตจากปิโตรเคมี ราคาตลาดโลก
เออใช่ใช่
ประชาชนคนไทยต้องได้ราคาพิเศษจากก๊าซที่เรามีในอ่าวไทย
อืม
ที่กลั่นออกมาแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนสูงที่สุด
อืม
อืม
เราไม่ควรจะต้องไปเกลี่ย
อืม
อืม
อะไรเลยกับต้นทุนเหล่านี้
อืม
อืม
แล้วไอ้ ไอ้คนที่เอาไปขายประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละครับ ก็จับมัน ดำเนินการ
เออใช่
ก็แค่นั้นนะครับ
ใช่
ค่ะ
เพราะไม่ได้ไปขายแบบตรงไปตรงมาก็มีไม่น้อยขายแบบตรงไปตรงมาถูกต้องไม่ว่า
อืม
แต่ณวันนี้ต้องนำเข้าในราคาสูงประชาชนแบกรับผิดฮะ